อ่ะสวัสดีครับทุกคนหายไปสองวันนะครับคิดถึงกันหรือเปล่าเป็นสองวันที่ปกติถ้าหากผมไม่ได้มาทำรายการนะครับจะมีความรู้สึก หงุดหงิดนะครับไม่ได้มาเจอกับคุณผู้ชมนะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ดีแล้ว ที่ไม่ได้มาเจอกันเพราะว่าผมอาจจะพูดไม่เข้าหูหลายคนเลยนะฮะกับเกมล่าสุดที่เราพ่ายแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปถึงสองประตูต่อศูนย์ อะไรบ้างแหละที่ผมจะพูดแล้วคุณจะหงุดหงิดนะครับก็คือผมมีความรู้สึกว่าเมสัน mount อ่ะฟังดีๆนะครับเริ่มต้นเลย ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับกับกระแสโซเชียลมีเดียที่มันถล่มเข้าไปเยอะมากๆนะครับคือตอนนี้ อะไรไม่ดีก็เป็นแพะไปเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกับเอริก TEN HAG ที่มีเสียงเรียกร้องให้เขาลาออกไล่ออกแล้วเร็วไปหรือเปล่านะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะพูดถึงแน่นอนครับหลังจากเกมที่เรา เอ่อโดนไก่ในทองถลุงไป นะครับคืออย่างนี้ฮะไอ้บางครั้งเนี่ยเราเล่นดีไม่ถึงขนาดนั้นก็ไม่ควรชมจนแบบลอยคุณจำได้ไหมไอ้วันที่ผมทำคลิปประมาณปีแรกๆอ่ะที่แมนยูชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองหนึ่ง มีทุกคนโอ้โหกลับมาชนะได้อย่างผลงานสุดยอดมีผมเนี่ยแหละครับบอกเฮ้ยซิตี้ครึ่งแรกเล่นไม่ดีเลยนะหลายคนด่าผมนะฮะบอกว่าโอ้โหป๊อปวีระพลนี่ขวางโลกมากๆสุดท้ายคุณได้เห็นว่าเรือใบสีฟ้าช่วงไม่มีรูเบนดิอาร์สเป็นยังไงมาวันนี้วันที่ โลกแทบจะถล่มปีศาจแดงเลยผมกลับมองว่าเฮ้ย ไอ้ช่วงครึ่งแรกนะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วมันมีจุดที่ทำให้เราแพ้เป็นอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับแต่ว่า Big News ครับผมไปเริ่มต้นกันที่เมื่อคืนนี้กันก่อนก็คือเชลซีครับนั่งดูอยู่กับเจ้าลูกชาย นะครับแพ้เวสต์แฮม united แต่ต้องยอมรับว่าขุนค้อนเวลาเล่นในบ้านถ้าเขา top ขึ้นมาแมนซิตี้ยังเสร็จเขาเลย แต่สิ่งที่ต้องพูดถึงก็คือมอยเซสไคเซโดครับนี่แหละคือ price tag เด็กมันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับจากค่าตัวตัวเอง สี่จุดห้า ล้านปอนด์มารับ แบกภาระ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบอกเลยครับแจ็คกรีลิชที่ว่าเก๋าๆยังโดนไอ้เรื่องนี้หนึ่งปีเต็มที่โชว์ฟอร์มไม่ออกไคเซโดเก่งมาก และสุดท้ายไปทำเสียจุดโทษอีกจ่ายบอลเสียอีกนะครับแม้ว่าโปเชติโน่จะออกมาบอกว่าเฮ้ยเขาเล่นดีแล้ว แต่รอดูได้เลยครับผมว่ามีเป็นแบบ สิบ สิบห้า เกมที่เขาจะไม่เป็นตัวตัวเองหรอกครับไอ้วิธีการเล่นที่ยากๆของเขาเวลาเล่นกับไบรตันเนี่ยมันไม่ง่ายฮะในการเล่นกับเชลซีนะครับเชลซีก็แพ้ไปแล้วก็มีปัญหาการบาดเจ็บอีกแล้วก็คือไอ้ชูบูมิก้า วันนี้ต้องไปสแกนเข่านะครับหลังจากเสียชาโลบาแล้วก็ลีสเจมไปนะครับเชลซีก็แพ้สามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับทีนี้ไปทางฝั่งของบาร์เซโลนากันบ้างเมื่อคืนบาร์ซ่าชนะ สองศูนย์ เฟร์รานตอเรสยิงนาทีสุดท้ายเลยนะครับกำลังจะได้ตัวชาวคานเซโลแล้วนะครับหลังจากที่ เขา ปล่อยไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวสำหรับแมนซิตี้กลับมาเล่นซัมเมอร์แป๊บหนึ่งแล้วซิตี้ไม่เอานะครับบาร์ซ่าต้องการครับเพราะว่าเขาจะปล่อยซาจิโยเดสไปให้กับ พี เอส วี ยืมตัวนะครับเขาบอกเป็น Final Discussion แล้วทางชาบี้เอเนชอบมากแล้วก็กำลังจะได้ตัว คาเซโร่แล้วเอาเงินมาจากไหนเอามาจากที่ขายเดเมเล่ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงครับนะฮะก็คาเซโร่กำลังจะมีทีมอยู่สักทีหนึ่งนะเขาบอกไม่ได้ทะเลาะกับเป๊ปนะครับแต่เป๊ปไม่ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับทีนี้มาที่ตลาดซื้อขายของบ้านเราบ้างครับ ล่าสุดเราอาจจะได้ภาวนา ได้ดีล ในการขายออกไปแทนแม็กควายแม็กควายตอนนี้มีอาการบาดเจ็บอยู่คนคนนั้นคือดีนเฮนเดอร์สันครับเพราะว่าทีมใหม่อย่างคริสตัลพาเลซติดต่อเข้ามาครับแมนยูพยายามจะเทรดออกไปให้ได้เพื่อได้เงินก้อนสุดท้ายมาให้ทันอีกสิบสองวันตลาดซื้อขายจะปิดนะครับเพราะว่าบิเซเตไกวต้าโกของพาเลซเนี่ยกำลังจะย้ายออกไปแต่ว่าพาเลซไม่ได้มองแค่ดีนของเราคนเดียวเขายังไปมองอเล็กซ์แมคคาที่อีกนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าดีนจะทำให้เราได้เงินก้อนโตเพราะวันนี้แมนยูไป scout ผู้รักษาประตูของเบนฟิก้าแล้วโอ้โหชื่ออ่านยากมาก ออเดซีฟลาโชดิมอส อ่านยากสุดๆถ้าย้ายมาใครเป็นผู้บรรยายคงปวดหัวมากๆนะครับก็หวังว่าเราจะได้เงินก้อนนี้เพื่อไปขยับซื้อนักเตะ คนสุดท้ายก่อนตลาดปิดไม่งั้นเราก็มีโอกาสที่จะเพลี่ยงพล้ำมีแต่คนด่านะว่าการออกสตาร์ทโดยไม่มีหน้าเป้าเนี่ยมันเป็นแผนที่ผิดพลาดมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในในช่วงที่สามนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยการเปิดวาร์ปอีกหนึ่ง ลูกนักบอลเราอยู่ในยุคที่ลูกนักบอล เติบโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะก่อนหน้านี้นำเสนอลูกของเป๊ป กัวร์ดิโอลาใช่ไหมครับคนคนนี้คือลูกสาวของอลันเชียเลอร์ครับมีชื่อว่าฮอลลี่หลายคนน่าจะพอเห็นหน้าเห็นตาแต่ว่าช่วงนี้เธอโพสต์เซ็กซี่บ่อยมากครับคนคนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วโอ้โหลูกสาวยี่สิบแปด ปีผมบลอนด์สวยงาม คนตามใน Instagram แปดหมื่นสองพัน คน นะครับเอ่อหลายคนรู้จักเธอเพราะว่าเธอไปเดทกับนักรักบี้ทีมชาติอังกฤษคนหนึ่งก็คือแจ็คหรือโจเมอร์ชันนะครับคือคนนี้เลยนะฮะก็ออกเดทนักกีฬา เอ่อเดทกับลูกสาวนักบอลที่เป็น legend ของอังกฤษนะครับอารันเชียเลอร์ก็กำลังจะ เรียกได้ว่าต้องให้ลูกสาวออกเรือนนะครับว่าเขาว่าจะมีข่าวแต่งงานในเร็วๆนี้นะครับฮอลลี่เชียเลอร์นะครับเดทกับโจเมอร์ชันเอ่อมีคนเขาบอกว่าเธอคนนี้ stunning ภาษาอังกฤษ stunning เหมือน stun นะฮะภาษาไทยบอกว่า stun ก็คือแบบเป็นคนที่สวยแบบสวยตะลึงอ่ะนะครับผิว ไปชอบอาบแดดเป็นผิวสีแทนเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกตำนานที่สวยมากๆนะครับสำหรับลูกสาวของอลันเชียเลอร์ครับเปิดวาร์ปวันนี้นะฮะจริงๆลูกสาวเป๊ปมีถ่ายแบบล่าสุดโอ้โหอันนั้นเรียกว่าตะลึงของจริงเลยนะครับเดี๋ยวค่อยเอามาให้ดู นี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เออเขาบอกปัญหาปีศาจแดงจริงๆอ่ะมันอยู่ที่คนคนนี้นักเตะหมายเลขสิบแปดของเราอะฮะที่อยู่ดีๆความฟิตมันหายไปไหนหมดแล้วเมสัน mount อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าคนด่าเขาเยอะมากชนิดแบบ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอ่ะเขาแย่ขนาดนั้นจริงหรือเปล่าผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับเราจะมาเก็บตกสินค้ากันสักหน่อยนะฮะหลังจากเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ไม่มี on air คลิปไปนะครับแล้วก็เผื่อสัปดาห์ที่แล้วใครพลาดชิ้นไหนไปนะครับมาเก็บตกกันไปเริ่มกันที่ชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยครับนั่นก็คือแจ็คเก็ตแมนเชสเตอร์ united ที่ใส่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับนี่คือแจ็คเก็ตที่ผมหามาได้ในราคาที่ได้ลดลงมาครับหรือว่าเป็นของเซลล์นั่นเองนะฮะตอนนี้ครับเหลืออีกเพียงแค่เจ็ดตัวสุดท้ายมันคือเวอร์ชั่นเดียวกับแจ็คเก็ตสีน้ำเงินตัวนี้ที่ใส่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับแต่ตัวสีน้ำเงินไม่มีแล้วเราได้ดำและน้ำเงินมาแทนนะครับซึ่งใส่ในฟุตบอลลีกอังกฤษเวลาที่แมนยูไปเล่นเกมเยือนนะครับใส่ลงจากสนามลงจากอุโมงค์ไปยืนต่อคิวรอเพลงพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งโอ้โหมีนักฟุตบอลหลายคนเนี่ยใส่แล้วขึ้นมากๆนะครับตอนนี้ผมเหลือไซส์ S ยุโรป M เอเชียอกประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ นิ้วนะครับก็โอ้โหน้ำหนักได้ได้หลายหลายหลายคนทีเดียวนะครับผมใส่ได้อย่างสบายเลยนะครับใครที่น้ำหนักไม่เกินสักหกสิบแปดกิโลกรัมใส่ได้นะครับเหลือเจ็ดตัวลดราคาจาก สี่พันสี่ร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับเจ็ดตัวสุดท้ายไลน์หาน้องผมได้เลยนะครับแจ็คเก็ตพรีเมียร์ลีกนะครับชิ้นที่สองครับโอ้โหอันนี้สำคัญเลยฮะนั่นก็คือกระบอกน้ำแมนเชสเตอร์ united ล็อตที่สองครับสัปดาห์ก่อนปล่อยไปแล้วตอนนี้เหลือเพียงแค่สิบสองใบเท่านั้น นะครับใครที่อยากได้นะฮะอังเดรโอนาน่าเพิ่งประเดิมใช้เลยทั้งในสนามซ้อมและในสนามแข่งคือโกเนี่ยเขาจะจิบน้ำบ่อยเขาจะวางไอ้กระบอกน้ำเนี่ยเอาไว้ตรงข้างๆเสาโกนะครับแล้วก็คอยเอ่อล้างถุงมือบ้างนะครับมันคือ Official ของ Manchester United แนะนำนิดนึงครับเวลาใช้คือจุกอันนี้ก็คือดันขึ้นนะครับดึงขึ้นแล้วก็บีบ แบบนี้แล้วก็กดลง นะครับมันให้นักกีฬาไม่ไม่ดื่มน้ำโอเวอร์จนเกินไปมันมันจะจุกนะครับใครอยากได้นะครับเอาไปเล่นฟิตเนสเอาไปวิ่งในสวนสาธารณะแม้กระทั่งวางไว้บนออฟฟิศโต๊ะทำงานแบบนี้ก็หรูหรามากๆเลยนะครับเหลือสิบสองใบเท่านั้นเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทฮะเราจะได้ของใหม่ของใหม่ก็จะซีลแบบนี้ไปเลยนะครับชิ้นสุดท้ายก็คือปากกาปีศาจแดงครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเอาแบรนด์เนมมาแล้วก็คือของโปรเดียประเทศสวิตเซอร์แลนด์แต่อันนั้นเนี่ยไม่ได้ผลิตกับแมนยูแล้วนะครับผมก็รอมากว่าหกเดือนจนตอนนี้เขาผลิตเองนะครับในเมกาสโตร์นะครับก็คือปากกา ballpoint pen ปากกาลูกลื่นของปีศาจแดงแม้จะแบรนด์ไม่ได้หรูหราแต่ราคามันลดลงมาเยอะนะครับไม่ต้องเสียแบบเป็นหลักพันอันนี้เพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทจริงๆได้มาสี่ร้อยเองครับแต่ว่าบวกภาษีนำเข้าบวกชิปปิ้งปล่อยได้ห้าร้อยห้าสิบบาทให้กล่องมาอย่างสวยสดงดงามโอ้โหคนซื้อไปฝากในช่วงวันเกิดกันเยอะมากเลยนะครับก็ได้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทอะแต่ว่าพอเจ้านายคุณแกะมาเป็นปากกาแมนยูถ้าเขาเชียร์แมนยูนี่คือโอ้คุณได้โบนัสแน่นอนนะครับใครอยากได้ชิ้นไหนมีสามชิ้นนะครับแจ็คเก็ตปีศาจแดงกระบอกน้ำแมนยูแล้วก็ปากกาแมนเชสเตอร์ united ไลน์หาน้องผมได้เลยสามชิ้นเก็บตกกันครับ อ่ะเอาละครับวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันนะครับว่าปัญหาของแมนเชสเตอร์ united จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ผ่านไปสองเกมยังดีนะว่าเกมแรกเราชนะแต่ว่าความเป็นจริงก็คือสองแมตช์เรายิงไปทั้งหมดหนึ่งประตูปัญหาเดิมๆแบบการใช้โอกาสเปลืองมันยังคงมีเหมือนเดิมนะครับทีเนี้ยก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังว่าเขาเจาะจงไปที่หนึ่งคนนะครับที่ถือว่าเป็นปัญหาที่แท้จริงหลังจากเกม Tottenham Hotspur นะผมขอย้อนกลับไปในแมตช์วันเสาร์นิดเดียวก็คือในมุมมองผมอะครับผมมองว่าเมสัน mount อะโดนด่าเกินจริงนะครับคุณผู้ชมที่ตามผมมาบางคนอาจจะรู้จักผมเป็นสิบปีตั้งแต่ทำ เอ็ม ยู ที วี ใช่ไหมครับหรือบางคนอาจจะดู YouTube ผมเนี่ยอาจจะพอจับผมได้นะครับว่าจริงๆแล้วนะฮะ ผมไม่ได้บอกว่าผม ไม่ตามกระแสนะครับคือบางครั้งโซเชียลมีเดียก็มองกระแสถูกแต่บางครั้งก็ผิดซึ่งส่วนมากที่ผมดูอ่ะพวกล่างมากไปซะเยอะนะครับอันนี้ผมขอออกนอกเรื่องก่อนนะก็คือบางเกมชนะนี่ก็โอ้โหอวยจนเกินจริงก็มีทั้งที่จริงๆแล้วเออเราก็บังเอิญชนะก็มีนะครับแต่อย่างเกมที่เจอกับสเปอร์เนี่ยครับโอ้โหผมเห็นความผิดหวังมันเยอะอยู่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าแพ้ต้นซีซั่นและการตั้งความหวังของแฟนแมนยูหลายกลุ่มนะอาจจะมองไปที่การลุ้นแชมป์ถูกไหมฮะอันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะครับคือสตาร์ทซีซั่นใหม่ใครก็อยากได้แชมป์ระดับแมน united ก็อยากเห็น trophy ถูกไหมครับทีนี้พอแพ้ตั้งแต่แมตช์ที่สองเนี่ยมันก็มีความรู้สึกเหมือนกับเอ้ยมันดูไกลออกไปแล้วนะมีกระแส TEN HAG out ออกมาก็เยอะใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามองกันไปตรงๆนะ คุยตรงไปตรงมานะแบบเพื่อนกันเลยนะ ถามว่าแมนยูเล่นดีกว่านัดเจอวูฟไหมผมว่าใช่นะคือเกมเจอวูฟนี่คือแบบแย่ทั้งเกมรุกและเกมรับแต่กับท็อตแนมฮอสเปอร์มันมีช่วงเวลายาวๆนะครับที่เราอ่ะ dominate เกมช่วงแรกอ่ะเห็นได้ชัดว่าไก่เดือยทองนะครับที่เขามารวมตัวกันใหม่โดยไม่มีแฮร์รี่เคนนะฮะเขาไม่มีหลักนะครับเขาไม่มี key man สำคัญซนฮึงมินแม้เป็นกัปตันทีมคนใหม่แต่เขายังไม่สามารถ lead เกมได้ขนาดนั้นถูกไหมครับส่วนใหญ่อะนักเตะสเปอร์เป็นเด็กแมนยูสามารถครองได้นานๆเลยแต่ยิงไม่ได้ ถูกป่ะทั้งลูกบรูโน่เฟร์นันเดสโหม่งที่เกรนฮอดเดอร์ออกมาด่าว่าเฮ้ยมึงขี้เกียจกระโดดเหรอไอ้ลูกโหม่งของบรูโน่ไม่ล้ำหน้าด้วยนะฮอดเดอร์บอกว่าจริงๆต้อง take กันไปนิดนึงแล้วสะบัดแต่บรูโน่เล่นยืนโหม่งซึ่งไม่มีแรงแล้ว แล้วเสียโอกาสเสีย balance ถูกไหมพอขึ้นนำไม่ได้แล้วเดี๋ยวมีจุดโทษเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน นะครับทีเนี้ยเอ่อพอขึ้นนำไม่ได้มันก็เป็นเกมของท็อตแนมคือแบบเนี้ยมันสูสี ลองย้อนกลับไปมันดันเป็นแมตช์ที่เจอกับสเปอร์พอดีฤดูกาลก่อนที่ผมไปอยู่ที่อังกฤษผมดูแมตช์เนี้ยหมายถึงฤดูกาลก่อนนะฮะบนเครื่องบินนะครับก็แบบเนี้ยบอลมันจะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับแต่จุดหนึ่งเลยที่ผมกล้าพูดเลยคือเอริก TEN HAG ต้องรีบไปแก้ไขคืออะไรรู้ไหมครับคือตัวเขาเองครับ เหตุผลเพราะว่าตั้งแต่นัดเจอวูฟแล้วเขาชอบบอลที่แบบบุกหนักๆครองเกมตลอดเวลาเอ่อบอลต้องอยู่กับฝ่ายของตัวเองถามว่าทำได้ไหมมันทำได้ครับมันคือแผนของเป๊ปนั่นแหละครับแต่ใช้แรงต่างนะครับนักเตะแมนยูไม่ได้เก่งแล้วก็ประสิทธิภาพดีเหมือนซิตี้ หมายความว่าถ้าหากเวลาคุณไม่มีบอลคุณต้องใช้แรงมหาศาลในการวิ่งไปเอาบอล หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ต้องใช้แรงอีกรอบหนึ่งในการต่อบอลถ้าไม่ฟิตชิบหายแน่นอนซึ่งแมนยูเป็นมันทั้งสองแมตช์คุณลองไปดูได้เลยนะครับว่า united มีโอกาสเกินห้าสิบลูก ทั้งสองแมตช์รวมกัน แต่ว่ายิงตรงกรอบน้อยมากเพราะมันใช้แรงเปลือง ต้นซีซั่นอย่าลืมว่าพละกำลังมันยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นโหนับตัวได้เลยใครฟิตเต็มถังมากไม่มี ถูกไหมครับและพอมันมันใช้แรงไปกับการ ทำเกมใช้แรงไปกับการเอาบอลคืน pressing สูง มันทำได้แต่มันต้องเป็นแบบ ผมในมุมมองผมว่าต้องเป็นแบบหลักสิบแมตช์ขึ้นมาผมคุยกับโค้ชหลายคนเขาบอกโหการที่จะไปเอา เร่ง press ตั้งแต่แมตช์ที่สองของฤดูกาลเลยมันเป็นสิ่งที่แบบเสี่ยงมากนะครับแล้วคราวนี้อ้าวพอเวลาจะยิงแรงป้อแป้ยิงแป๊กยิงออกไม่คมห้าสิบกว่าลูกมึงยิงไปลูกนึงบ้าเปล่าอันนี้ต้องแก้จากตัวปรัชญาของผู้จัดการทีมนะครับคือถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือบางแมตช์นะฮะ อย่างมูรินโญ่อันนี้เห็นภาพแน่นอนโชเซ่มูรินโญ่ไม่ใช้แรงเยอะ นะครับเขาลงมารับแน่นๆแพ็คเหนียวๆและใช้โอกาสโป้งโป้งโป้งเกมหนึ่งยิงตรงกรอบไม่เกินห้าลูกเป็นหนึ่งประตูแน่นอนสอง สองลูกอาจจะตรงกรอบแค่เจ็ดลูกเจ็ดครั้งเป็นสองประตูแบบนี้คือเขาใช้แรงค่อนข้างคุ้มค่ายืนคุมโซนคุณลองนึกภาพว่าถ้าหากนักเตะยืนคุมโซนนะครับช่องว่างมันน้อยเนี่ยมันจะไม่เหนื่อยเพื่อนมันไม่ต้องวิ่งทดแทนก็ขยับไปเรื่อยๆนึกออกปะมาอ่ะสมมติอันนี้เป็นกองกลางอันนี้เป็นกองกองหลังนะมันก็ขยับตามกันไปเรื่อยๆยืนอย่างเงี้ยมันยืนคุมโซนไปเรื่อยๆ หมุนไปหมุนมาแบบเนี้ยยืนซ้อนกันไปซ้อนกันมา มันก็ไม่ไม่ไม่เหนื่อยแต่ของแมนยูหลังๆใน สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง เนี่ยโอ้โหฟันหลอมหาศาลถูกป่ะเนี่ยวันนี้อย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งก็บอกว่าอยากให้เมสัน mount pressing high ขึ้นไปเลยบรูโน่กับ กับ mount ไปกดเกมสเปอร์ซึ่งถามว่าทำได้ไหมมีช่วงทำได้เพราะ mount pressing เก่งแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แกะสเปอร์แกะออกมาได้โดยบิซูมาตายครับคาเซเมโร่ตายเลยซึ่งวันนี้สื่อมวลชนมุ่งเป้าไปที่เขาเยอะมากนะครับเขามองว่า ตอนนี้ จุดอ่อนของแมนยูกลายเป็นคาเซเมโร่นะไม่ใช่เมสัน mount นะอันนี้คือสื่อมวลชนมองนะครับไม่ใช่ผมพูดเองนะฮะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับคือเขามองว่าหนึ่งคาเซเมโร่เนี่ย ไม่ฟิต ความฟิตเขา กับฤดูกาลก่อนเนี่ยมันต่างกันเยอะคือกับนักเตะคนอื่นเนี่ยมันยังไม่เต็มร้อยใช่ไหมครับแต่อย่างแรดฟอร์ดเนี่ยก็มองสักแปดสิบห้า เก้าสิบถูกไหมลิซานโดมาร์ติเนสนัดเนี้ยจริงๆความฟิตดีแล้วนะผมว่าระดับเก้าสิบแล้วแต่อย่างคาเซมิโร่เนี่ยสื่อมวลชนมองว่าความฟิตของเขาอาจจะยังไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับพอฟิตไม่ถึงอะครับไอการวิ่งไปกระโจนขย่ำแบบที่เขาถนัดเนี่ยมันช้าไปหลายจังหวะ นัดแรกเจอวูฟเจอคุณย่าแหว่งมหาศาลนัดนี้เสร็จไอบิซูมาเสร็จไอมาตาซาเสร็จไอเมดิสัน แล้วพอแผนของ TEN HAG เขาบวกกันอะให้ไอสองคนทั้งบรูโน่กับ mount อะขึ้นไปบีบเวลาไม่มีบอลน่ะคาเซมิโร่โดดเดี่ยวและยิ่งเขาไม่ฟิตอยู่ด้วยแล้วอะ มันยิ่งทำให้เกมมันยากลำบากไปหมดนะครับคือตอนนี้เอาเอาเป็นว่าแมนยูเจอใครกองกลางคู่แข่งดูเก่งหมดเพราะปัญหาของเราคือมิดฟิลด์ ซึ่ง ตอนนี้เขาโทษคาเซมิโร่กันรอยคิงก็บอกเฮ้ยดูคาเซมิโร่ไม่ฟิตเลยดู leggy ดูขาลาก นะครับไม่รู้ว่าอันนี้คือรอยคีนพูดนะไม่รู้ว่าเล่นเกม pre-season มากไปไหม ฟังให้ดีนะครับเล่นเกม pre-season มากไปหรือเปล่าทำให้ เอ่อไอพวก process ในการในสนามซ้อมมันหายไปนะครับซึ่งถ้าเป็นมุมมองผมผมว่าผมไม่เห็นด้วยเพราะอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลก็เล่นเกม pre-season เยอะนะครับอาร์เซนอลก็ยังดูมีความฟิตอยู่นะไม่เพียงเท่านี้ฮะ การที่กองกลางมาชะลอไม่ได้เนี่ยมันทำให้กองหลังลำบากมากอย่างนัดล่าสุดลิซานโดมาร์ติเนสได้สามคะแนนครับจากหลายสื่อ ทั้งที่จริงๆแล้วครึ่งแรกลิซานโดมันวิ่งป่าราบแล้วบล็อกแทนลุคชอเยอะมากครึ่งแรก ลิซานโดเล่นดีมากนะครับแต่โอเคกับสองประตูลูกแรกมันดูบล็อกไม่ดีใช่ป่ะแล้วมันกระดอนไปหาไอ้ซาหญิงลูกสองฉลับเขาเข้าเนี่ยมันโทษเขาไม่ได้ ผมอยากให้มองภาพรวมว่าพอกองกลางมันเหมือนลิเวอร์พูลครับพอกลางชะลอไม่ได้ฟานไดก็ตายไม่ต้องลิซานโดมาร์ติเนสหรอกใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าวารานกับลิซานโดมันมันชะลอไม่อยู่จริงๆนะครับอันนี้เป็น สื่อมวลชนมองแล้วผสมกับผมเข้าไปนะทีนี้คาเซมิโร่ก็โดนวิจารณ์เยอะว่าแบบเฮ้ยจะยังไงต่อแกรี่เนวิลก็บอกว่าควรจะต้องมีมิดฟิลด์มายืนคู่กับเขาได้แล้วถ้าไม่มีเบอร์หกตายแน่นอนนั่นคือความหมายที่ปีศาจแดงพยายามจะไปหากองกลางมาเพิ่มนะครับวันนี้มีข่าวกับใครวะกาวินเบิร์กเนี่ยไปทางฝั่งลิเวอร์พูลค่อนข้างเยอะแหละลิเวอร์พูลอยากจะซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้แมนยูมีข่าวมิดฟิลด์ใครคนหนึ่งผมจำไม่ได้วันนี้พอดีวันนี้ผมไม่ได้เน้นเรื่องตลาดการซื้อขายนะครับทีนี้นอกเหนือจากเกมรับแล้วเนี่ยปัญหาเดิมของเราก็คือเกมรุกเรายิงประตูไม่ได้ใช่ป่ะปีที่แล้วเรายิง เอ่อ top สิบอ่ะเราเป็นอันดับเจ็ดเลยนะทั้งที่จริงๆเราเราอยู่ที่สามคือยิงประตูอ่ะมากกว่าแค่ฟูลแลมกับแอสตันวิลล่าสองทีมที่อยู่บน top บนอ่ะ ปัญหาคือตัวรุกอ่ะ ปีกสองข้างอ่ะไม่ดีอีกแล้วถูกไหมครับกานาโชนี่คือแบบ ปีที่แล้วออกสตาร์ทแค่ห้าเกมทำให้ฤดูกาลเนี้ยเขาออกเป็นตัวจริงแล้วเขาเล่นไม่ออก เขา sense ฟุตบอลในการเล่นลูกชอมันยังไม่มีถามว่าฤดูกาลก่อนเนี่ยแมนยูแข็งที่สุดตรงไหนซ้ายครับมาคัสแรดฟอร์ดแต่พอตอนนี้แรดฟอร์ดโดนจับไปยืนหน้าเป้า มันดูหมดอะไรตายอยากในการเล่นเป็นเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดดูเล่นแล้วแบบ ไม่มีอารมณ์อ่ะเหมือนลงมาในตำแหน่งที่เขาไม่ถนัดอ่ะส่วนการนาโชเราไปหวังพึ่งเขาลูกแรกที่เสียประตูลองมองลายดีๆการนาโชมันวิ่งเกมรับแย่มากมันไม่ลงมาช่วยลูกชอลูกชอตายเสร็จลิซานโดก็ตายด้วยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นการสอดคล้องไปหมดปีกไม่ดีทั้งคู่ทั้ง อันโทนี่แล้วก็การนาโชอันโทนี่ก็เหมือนเดิมยังมีลูกอยู่ดีๆล็อกมายิง ซ้ายออกข้ามคานดื้อๆซึ่งระดับ top อะ top four อะมันไม่มีแบบนี้เยอะถูกไหมครับถ้าเขาไปเปรียบเทียบกับมาร์ติเนลลี่กับบูกาโยซาก้านี่เห็นชัดเลยหลายนัดที่อาร์เซนอลเจาะไม่ได้มาร์ติเนลลี่แม่งเก่งมากซาก้านี่คือยิงเป็นเข้าซาก้าเนี่ยคุณลองไปดูได้เลยนะครับเขายิงหลุดกรอบอ่ะไม่เคยเกินข้ามคานเยอะอ่ะคุณนึกออกไหมถ้าคานอยู่เงี้ยซาก้ามันยิงคือมันได้ลุ้นตลอดมันเฉียดเสาเฉียดคานตลอดแต่อันโทนี่เวลายิงคือแบบ มึงยิงไปไหนของมึงอะไรอย่างเงี้ยปีกมีปัญหากองหน้าแรชฟอร์ดไม่เอาเลยนะครับจากวันที่แมนยูข้างหน้าสามคนอันตรายคือแรชซ้ายกลางมาซิยาลแล้วขวากรีนวูดตอนนี้แมนยูคือแบบ ซ้ายก็ไม่ไหวกานาโชขวาอันโตนี่ก็พึ่งไม่ได้ไอ้เซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดที่เป็นหน้าเป้าแรชฟอร์ดก็ดูไม่อยากเล่นก็เลยกลายว่าเราก็เลยยิงประตูไม่ได้หมดเลยยิงไปลูกเดียวไม่เพียงเท่านั้นครับบรูโน่ แฟร์นันเดสคุณสังเกตนะว่าตั้งแต่เขาเป็นกัปตันทีมเขาจ่ายเสี่ยงน้อยลงนะครับ คือไม่รู้ว่ากลัวโดนด่าหรือเปล่าไอ้ลูกแบบ ต้อง advantage ต้องหวังพึ่งเขาในการที่แบบ ยากๆอ่ะเขาลดเปอร์เซ็นต์ลงไปเยอะมากอาจจะเป็นเพราะว่า ไม่อยากที่จะเสี่ยงเกินไปอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเหมือนกับเมสัน mount ก็มีส่วนในการจ่ายบอลอยู่แล้วนะแต่ส่วนนี้หายไปเลยนะครับแล้วก็โดนวิจารณ์เรื่องความฟิตทั้งคาเซมิโร่และบรูโน่นะครับเมสัน mount เนี่ยสื่อมวลชนไม่วิจารณ์เขาเรื่อง ความฟิตเลยนะเพราะความฟิตเขาดีนะฮะเขาบีบ pressing เขาไล่บอลไล่จนแบบมีจังหวะไอ้ลูกที่ซอนเฮอร์มินล็อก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 อ่ะ ต้องชม mount นะถ้าเห็นจริงๆ mount นี่คือยื่นขาแล้วสไลด์ไปอีกกันไม่ให้ยิงจนลุคชอมาบล็อกได้อะคือมันต้องช่วยกันทำงานเป็นทีมนะครับเราก็ต้องดูว่าไอ้สิ่งจริงๆแล้วอ่ะแต่ละครั้งอ่ะมันเกิดจากอะไรนะครับเออแรชฟอร์ดแล้วสองนัดหนึ่งประตูมีปัญหาเยอะกองกลางอ่ะ นั่นแหละครับ ประมาณนี้ฮะเท่าที่ผมคือเก็บมาจาก เอ่อพวกกูรูทั้งหลายแหละเขาจะมองไปที่แผนของ TEN HAG แล้วก็จี้ไปที่คาเซมิโร่เยอะว่าต่อจากเนี้ยถ้าหากยังเล่นตัวบนสองคนและให้ pressing อีกเนี่ย TEN HAG จะฆ่าคาเซมิโร่นะครับเพราะแผนมันไม่ support เขากุมภาพันธ์ปีหน้าเขาสามสิบสองปีแล้วนั่นคือสาเหตุที่ทำไมเราต้องหากองกลางใหม่ตลอดเวลานัดต่อไปเจอฟอเรสต์ในบ้านนะครับวันเสาร์ดูเหมือนว่าต้องชนะให้ได้ต้องชนะครับแต่หลังจากเจอฟอเรสต์แล้วสัปดาห์ต่อไปไปเยือนอาร์เซนอลนะครับกาดอกจันตัวโตเลยนะครับ คืออาร์เซนอลเนี่ยฤดูกาลแล้วทำอะไรกับเราไว้ครับโคตรโหดเลยถูกไหมฮะแม้ว่าเราพยายามจะสู้แรชฟอร์ดยิงได้นะครับคือเรายังไม่ได้แรชกลับมาในสภาพนั้นนะฮะหลังจากที่เปิดฤดูกาลใหม่นะครับก็ หวังว่าเอริก TEN HAG นะฮะจะรีบกลับมาหาระบบให้เจอสักทีหนึ่งนะครับคือลองต่อไปเรื่อยๆเนี่ยวันนี้เขาบอกว่ามันเป็น เอ่อแมนเชสเตอร์นี่ใช้คำว่าเวลาเราตั้งนาฬิกาปลุกอะแล้วเรากด snooze นะครับ snooze คือแบบเดี๋ยวก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวห้านาทีค่อยตื่น แล้วแมนยูคือมันไม่ตื่นเลยนะครับแล้วไปทำงานสายแบบนี้นะฮะเปรียบเทียบว่าระบบมันยังไม่ได้จริงๆนะครับอ่ะอยากให้มองไปหลายๆมุมไม่อยากให้โทษนักเตะอย่างเดียวนะครับมองว่าองค์ประกอบของทีมมันเป็นยังไงแล้วนักเตะมันลำบากแค่ไหนถ้าคุณไม่ได้ดูคุณเห็นลิซาโดมาร์ติเนสได้สามคะแนนและมีส่วนกับการเสียสองประตูจากไฮไลท์นะคุณจะด่าเขาเละเลยทั้งที่จริงครึ่งแรกเนี่ยแม่งแบกมากลิซาโดอ่ะนะครับอ่ะนี่คือ บรรดากูรูและความคิดเห็นของผมผสมลงไปด้วยนะครับที่อะไรอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราเก็บตกของสะสมกันนิดนึงครับคุณผู้ชมครับก็คือวันอาทิตย์ปกติจะเป็นแบบเก็บเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปล่อยอะไรไปได้ไหมครับพอดีผมติดงานธุระก็เลยไม่ได้มาทำวันนี้ฮะเราเก็บตกของสามชิ้นนะครับชิ้นแรกก็คือเสื้อแจ็คเก็ตที่ผมใส่อยู่นี้ฮะมันคือแจ็คเก็ตพรีเมียร์ลีกครับก่อนหน้านี้มันมีตัวแชมเปี้ยนส์ลีกตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับสีน้ำเงินใส่เอาไว้ไปเล่น ยู ซี แอล ยุโรนัลโดเล่นนะครับแต่ทีเนี้ยไอตัวสีน้ำเงินมันไม่มีครับมีตัวสีดำตัวนี้นะครับที่แขนเป็นแขนสีเหลืองใส่เวลาลงสนามจากอุโมงค์ไปอยู่ที่กลางสนามนะครับเสื้อแจ็คเก็ต warm up นะครับของพรีเมียร์ลีกใครอยากได้นะครับตอนนี้เหลือเจ็ดตัวไซส์ที่ผมใส่อยู่นี้ก็คือ S Europe M Asia นะครับยังสบายๆอยู่เลยนะฮะเหลือๆเลยนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับอกประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ น้ำหนักไม่เกิน หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ ใส่ได้จาก สี่พันสี่ร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับนี่คือชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองก็คือกระบอกน้ำแมนเชสเตอร์ united ครับปล่อยล็อตสองไปแล้วตอนนี้เหลือประมาณสิบสองใบนะครับล่าสุดอังเดรโอนาน่าเพิ่งใช้เลยมันก็คือใช้ทุกคนนะครับเอาไว้ใช้ในสนามซ้อมเอาไว้ใช้ในวันแข่งที่ให้นักเตะดื่มน้ำไม่มีขายมาเจ็ดปีคือทำให้นักบอลใช้อย่างเดียวแต่ไม่เคยผลิตขายรอบนี้มาแล้วนะครับเหลือสิบสองใบใบละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทของ Import ไม่ถึง หนึ่งพัน ต้องมีคนละหนึ่งใบนะครับเอาไว้วางไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับโต๊ะคอมหรือแม้กระทั่งไปฟิตเนสวางไว้บนรถเท่มากๆเจ็ดเก้าศูนย์ครับเหลือสิบสองใบชิ้นที่สามคือปากกาแมนเชสเตอร์ united ครับก่อนหน้านี้เคยปล่อยปากกาโพเดียที่ผลิตจากสวิตเซอร์แลนด์อันนั้นเป็นแบรนด์เนมนะครับวันนี้ครับแมนยูผลิตเองจากเมกาโซครับได้มาอันละสี่ร้อยนะครับบวกภาษีนำเข้าบวกชิปปิ้งขายได้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเขาแถมกล่องมาดูสวยสดงดงามคนซื้อไปฝากเป็นของขวัญวันเกิดเยอะมากครับคุณจะซื้อของขวัญวันเกิดอะไรห้าร้อยกว่าบาทวะที่แบบบอสคุณหรือว่าเพื่อนร่วมงานคุณ happy มากคุณลองคิดนะฮะถ้าห้าร้อยเดินไปห้างเนี่ยคุณอาจจะได้แค่กระเป๋าอะไรก็ไม่รู้ใบหนึ่งหรือว่าตุ๊กตาตัวหนึ่งนะครับห้าร้อยกว่าบาทแต่นี่ปากกาแมนยูจากอังกฤษนะครับเอาไปให้บอสคุณแกะปุ๊บกรี๊ดแน่นอนถ้าเป็นแฟนแมนยูถูกไหมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเหลือประมาณเจ็ดด้ามครับแถมกล่องไปด้วยนะครับสามอย่างนี้ใครอยากได้ก็ทักน้องผมเข้ามาได้เลยประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่บ๊ายบายจะเจออาร์เซนอลแล้วนะเจอหลังจากเจอฟอเรสต์เนี่ย